สวัสดีครับ ผมดอกเตอร์แพทนะครับ วันนี้มีเรื่องสำคัญจะมาคุยให้ฟังนะครับ คือในระยะไม่กี่ปีมาเนี้ยได้รับการปรึกษาจากคนไข้หลายคนเลยนะครับ ว่าไปยุบโหนกแล้วหน้าเหี่ยวลง รู้สึกหน้าแก่กว่าเดิม อันนี้เนี่ยเมื่อสองวันนี้ก็มีมาคนหนึ่งนะครับ พอดีคนไข้คนนี้ได้ไปปรึกษาแล้วก็ไปทำแลบที่โรงพยาบาลมาแล้วนะฮะจะเห็นว่ากระดูกอันนี้ก็คือกระดูกโหนกแก้มอันนี้นะครับ ถูกตัดมาเรียบร้อยแล้วนะ อันนี้คุณหมอตัดขาดเลย แต่ตอนที่มันติดเนี่ยมันติดไม่ดีนะ จะเห็นว่ามันเลื่อนลงมาเห็นไหมฮะ อ่า อันนี้ก็เลื่อนลงมานะ จะเห็นว่าเลื่อนมาทั้งครึ่งเซนเนี่ย อันนี้คนไข้ก็มีโมเดลมาให้ดูด้วยนะ อันเนี้ยโมเดลจะเห็นว่ามันเลื่อนลงมานะ อันเนี้ยการที่มันเลื่อนลงมาเนี่ยก็เหมือนกับว่าหน้าคุณเหี่ยวลง เพราะว่าเนื้อเยื่อทุกชนิดที่บริเวณแก้มเนี่ยมันยึดอยู่กับกระดูกไซโกมาชิ้นนี้ จริงๆแล้วเนี่ยเหตุที่มันสไลด์ลงมาเนี่ยนะครับ ผมสันนิษฐานว่าคนไข้ได้ไปทำกับคุณหมอที่บอกว่าเป็นเทคนิคใหม่มาจากเกาหลี ตัดกระดูกโดยไม่ต้องยึด ซึ่งในความเห็นผมเนี่ยมันไม่น่าจะดี เพราะว่าการที่คุณตัดกระดูกแล้วคุณไม่ยึดเนี่ยก็เหมือนกระดูกคุณหักแล้วคุณไม่ได้ดามมันไว้นะ และตรงนี้ที่สำคัญก็คือกระดูกชิ้นเนี้ยมันจะมีกล้ามเนื้อสำคัญเลยนะครับ มายึดอยู่นะ กล้ามเนื้อ masseter เนี่ยนะครับมันจะยึดกับกระดูกเนี้ย อันนี้ถ้าคุณตัดกระดูกตรงนี้แล้วคุณไม่ไม่ยึดเนี่ย กล้ามเนื้อเนี้ยก็จะดึงกระดูกลงมา มันก็จะเคลื่อนลงมา เพราะฉะนั้นหน้าคุณก็จะเหี่ยว อันนี้ในความเห็นผมเนี่ย ผมว่าควรจะยึด การยึดกระดูกเนี่ยมันค่อนข้างจะยากนิดนึง เพราะมันต้องใช้สกรูยึดกับ plate นะ plate ก็คือแผ่นไทเทเนียมนะฮะ อันนี้จะยึดอย่างนี้นะ อันนี้สองตัว อันนี้สองตัว ตอนนี้ถ้าเกิดคุณหมอไม่ใส่สกรูก็ลดไปหนึ่ง หนึ่งขั้นตอนคือไม่ต้องยึดสกรู แต่ข้อเสียก็คือผมสันนิษฐานว่ากระดูกเนี่ยจะเลื่อนลงมาได้ ทำให้หน้าเหี่ยวหน้าย่น คนไข้ก็ต้องไปเดือดร้อนหาหาวิธีแก้หน้าเหี่ยวอีก คราวนี้ผมจะอธิบายวิธีทำนะฮะ วิธีตัดยุบโหนกแก้มนะ ในกรณีที่ผมทำนะครับ วิธีทำก็คือว่าจะตัดกระดูกตรงนี้นะ กระดูกชิ้นนี้มันจะใหญ่ สำหรับคนที่โหนกแก้มใหญ่ก็คือตรงนี้มันจะใหญ่นะ เราก็จะตัดกระดูกนี้นะครับ ตัดให้ขาดเลยนะ เพราะว่าเราจะต้องยุบเข้าไป ในขณะเดียวกันก็มีการตัดตรงนี้เล็กน้อยอาจจะทำให้เป็น green stick ก็คือว่าหักเฉยๆนะ การเลื่อยนี่น่าจะนิ่มนวลกว่าการใช้สิ่วตอกนะครับ เพราะสิ่วมันจะต้องใช้ค้อนตอก มันจะรุนแรงเราใช้เลื่อยเอานะ เสร็จแล้วเราก็ยุบเข้าไป ยุบเข้าไปก็คือยุบเข้าไปตรงๆ อาจจะยุบเข้าไปประมาณสักครึ่งเซน ซึ่งถือว่าเยอะแล้วนะ แล้วก็ยึดด้วยสกรูตรงนี้สองตัว ตอนนี้ถ้าเกิดว่าถ้าคุณยึดกระดูกแล้วในระดับเดิมเนี่ยหน้าคุณก็จะไม่หย่อนนะครับ เพราะว่าอยู่ในตำรับเดิม แต่ถ้ามันเลื่อนลงมาอย่างที่บอก เลื่อนลงมาอย่างเงี้ย หน้าคุณก็จะเหี่ยว เพราะว่าเนื้อเยื่อทุกชนิดที่แก้มคุณเนี่ย มันจะยึดอยู่กับกระดูกคนนี้ ถ้าเกิดว่ากระดูกนี้เลื่อนมาเนื้อเยื่อทุกอย่างก็จะเลื่อนลงมา ก็เหมือนกับหน้าคุณหย่อนลงมา อันนี้คนไข้ก็ต้องไปหาวิธีแก้อีก ซึ่งจะวุ่นวายมากนะ และคนไข้ที่ไปยุบโหนกเนี่ย ส่วนใหญ่นะครับที่มาเนี่ยก็มักจะไปตัดกราม V-line ไปตามโฆษณาว่า V-line V-line นะ อันนี้ปัญหาที่คนไข้คนนี้มาหาผมเนี่ยคือต้องการจะมาเสริมกราม เนื่องจากว่าคุณหมอตัดเยอะเกินไป ตัดแล้วกรามหายไปเลยนะเหลือแต่คางนะจะเห็นไหมแหว่งไปเยอะมากเลยเทียบกับอันนี้นะหายไปเยอะมากจะเห็นว่าตรงนี้เหลือคนไข้ก็จะบ่นว่าคางยังใหญ่อยู่ตรงนี้คือยังใหญ่อยู่แต่เขาตัดแค่นี้นะจริงๆเนี่ยมันควรจะตัดอย่างนี้นะเพราะว่าตรงนี้ต้องเอาออกด้วยเพราะตรงนี้จะเห็นว่ามันใหญ่ส่วนตรงนี้เนี่ยหายไปแหว่งไปตอนนี้ที่สำคัญที่ผมอยากจะพูดก็คือว่าอันนี้มันไม่ใช่กระดูกธรรมดานะมันจะมีเส้นประสาทวิ่งอยู่ในนี้ด้วยหนึ่งเส้นเป็นเส้นประสาทสำคัญเส้นนี้วิ่งจากในกระดูกมาตามกรามเนี่ยแล้วก็มาที่ฟันเส้นประสาทจะวิ่งเข้ามาในรูนี้แล้วก็วิ่งมาตามนี้แล้วก็มาออกตรงนี้ความสำคัญก็คือว่าเส้นประสาทเส้นนี้มันเป็นเส้นประสาทรับความรู้สึกบริเวณคางนะบริเวณริมฝีปากเนี่ยถ้าไปตัดโดนนะฮะอันนี้มันมาเลี้ยงฟันด้วยเพราะฉะนั้นฟันก็จะเสียเส้นประสาทที่จะมาเลี้ยงอาจจะตายได้คนไข้คนนี้มีปัญหาก็คือว่าปากชาตั้งแต่หลังทำผมเชื่อว่านะน่าจะโดนเส้นประสาทเพราะว่าดูจากอันนี้เนี่ยมันจะมีร่องอยู่ตรงเนี้ยเนี่ย อันนี้ด้วยอันนี้ก็มีร่องแต่คนไข้คนนี้เขาบอกว่าชาข้างเดียวคือข้างซ้ายนะจะเห็นว่ากระดูกหายไปเยอะมากอันนี้ชิ้นส่วนเนี่ยเดี๋ยวผมหยิบให้ดูเขาทำมาว่าจริงๆมันสวมไม่ได้แต่ผมว่าไม่ใช่อ่ะมันจริงๆมันอยู่ตรงนี้เพราะว่าอันนี้มันมันเล็กเกินไปนะเนี่ยมันจะเป็นอย่างนี้อันนี้คือที่มันห่างเนี่ยเพราะว่าใบเลื่อยเขาเนี่ย ที่ที่ผมอยากจะมาพูดอันนี้ก็เพราะเรื่องนี้ครับเรื่องเส้นประสาทเนี่ยสำคัญนะเพราะว่าเส้นประสาทเส้นนี้มันไปเลี้ยงฟันกับความรู้สึกที่ปากเพราะฉะนั้นถ้าไปตัดเยอะเกินไปเนี่ยหนึ่งนอกจากว่าคุณจะไม่สวยแล้วเนี่ยคุณไปโดนเส้นประสาทก็คือคุณก็มีปัญหาเรื่องความรู้สึกบริเวณคางกับฟันได้พูดถึงเส้นประสาทที่เมื่อกี้เราพูดถึงเส้นประสาทที่วิ่งมาในกระดูกนี่นะครับมาโผล่ตรงเนี้ยถ้าอยู่ในโครงกระดูกเขาเรียกว่า inferior alveolar nerve ถ้ามาโผล่ตรงนี้เขาเรียกว่า mental nerve เส้นประสาทนี้สำคัญยังไงสำคัญก็คือว่าให้ความรู้สึกบริเวณนี้บริเวณคางถ้าเกิดคุณไปเสริมคางเนี่ยนะเสริมจากด้านในปากเนี่ยหรือว่าจะเสริมข้างล่างก็ดีถ้าคุณหมอเขาบังเอิญน่ะไปโดนเส้นประสาทสองเส้นนี้คุณก็มีโอกาสเหมือนกันที่จะเสียความรู้สึกบริเวณนี้นะก็ต้องระวังมากๆเลยเส้นประสาทสองเส้นเนี่ยเพราะว่ามันอยู่ใกล้กับบริเวณที่เราจะผ่าตัดครับสำหรับท่านที่กำลังคิดว่าจะทำศัลยกรรมเสริมสวยหรือมีปัญหาอยากปรึกษาแพทย์ทั้งก่อนทำและหลังทำศัลยกรรมติดต่อมาได้ที่ผมดรแพทย์หรือที่โตไกคลินิกเรายินดีให้คำปรึกษาและให้คำแนะนำถ้าท่านคิดว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์ฝากกดไลค์กดแชร์และ follow up ขอบคุณครับ